อยากไปค่ะ คิดว่าพ่อ ร้องเสียง โกรธโกรธ โกรธ เออเสียงขู่ เมื่อกี้ไม่พอใจ ไม่พอใจนะคะที่ควานของพังแม่มูลไม่ให้ขึ้นรถด้วย อยากขึ้นรถซาเล้งไปกับเขาอยากออกเที่ยวมาก แต่เนื่องด้วยว่าตอนนี้น้ำท่วม ไปไหนมาไหนไม่ได้เลยค่ะ เสียงร้องจนง่วงหิวนมแล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เสียงคำราม นี่ก็ดื่มนมค่ะ บังคับเป็นที่หนึ่งเลยนะคะน้องน้ำมนต์เนี่ย บางทีกินนมไม่ทำใจก็ร้องนะคะ บังคับแม่ อืม อ้วน เดี๋ยวเราโวยวายอีกนะคะถ้าไม่ทันใจจะชอบโวยวาย <laughs> เมื่อกี้เสียงร้องนะคะเสียงร้องอยากไปกับพังแม่มูลไปกับควานของพังแม่มูลร้องทุกวันค่ะ เวลาพังแม่มูลมาตัดหญ้าที่สวนนะคะ น้องน้ำมนต์จะร้องทุกวันเลยจะวิ่งตาม ไม่รู้เป็นไร อยากออก กับพ่อก็เหมือนกันเห็นพ่อไปไหนก็เริ่มเริ่มร้องเสียงขู่นะคะ แม่เขาก็จับลูกเขาดม กลัวแต่ลูกเป็นอะไร อืม ดมตูดลูกแล้วค่ะอืม ให้ความรัก กับลูกเขา เวลานิ่งก็นิ่งสุดๆนะคะเวลาได้แสบนี่ก็แสบสุดๆค่ะ ดูตา ดูตานะคะ ดูแววตา ตาเอ ตาเอ อ้วนนะคะดูขาเป็นมัดเป็นมัดเลยค่ะเด็กอ้วน แป๊บๆเดี๋ยวนางก็จะครบห้าเดือนแล้วค่ะ ดูหน้าดูตาไม่ธรรมดานะคะ น้ำมนต์เมื่อกี้หนูร้องทำไม เมื่อกี้หนูร้องทำไมลูก เอาแต่ใจนะคะ พ่อเขาตามใจ ดูเหนียงนะคะดูหน้า ดูหน้าหมูอ้วนค่ะ ไอ้ตาอ้วนนะคะ ตาจะหลับอีกแล้วค่ะ ดูสายตาเขานะคะ สายตาเขาง่วงนอนมาก หลับเถอะลูกถ้าหนูไม่ไหว อันนี้เขาก็เริ่มหัดกินหญ้านะคะเริ่มหัดกินหญ้าได้ อึเขาก็ เริ่ม อึเขาแบบอึก้อนใหญ่แล้วนะคะนางก็จะมีการอึยากเพราะว่าเขาอึก้อนใหญ่เขาไม่กำลังหัดอึเบ่งอึยังไม่เป็น เด็กน้อย เด็กน้อยเอ่อกำลัง หัดอึนะคะอึก้อนอึเป็นก้อน กินหญ้าได้ค่ะหัดกินเรื่อยๆ หน้าตาก็จะหลับก็จะง่วงนะคะไอ้เต้า วันที่ยี่สิบสามนี้หนูก็ครบห้าเดือนแล้วค่ะแม่แม่ แป๊บเดียวค่ะ ดูสายตูด ชอบถูนะคะ เดี๋ยวถ้าน้ำลดนะคะแม่ควานนะคะก็จะพาน้องนะคะ ไป อยู่ทุ่งนานะคะไปรับลมธรรมชาติไปเขาวิ่งที่ทุ่งนา ให้เขาอยู่กับธรรมชาติให้ที่สุด อ่าง่วงแล้วค่ะ อืมอันนี้คืออาการเริ่มง่วงนะคะ ง่วงตรงไหนก็จะนอนตรงนั้นค่ะ ลุกขึ้นเออโอ้โอ้ เก็บไม่รู้ไม่รู้เป็นแบบนั้น อืม มุดค่ะมุด ธรรมชาติของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะน้ำมนต์ ไม่ชอบให้ใครบังคับ มุดค่ะมุดลูกมุด ดูตูด ก็จะหลับแล้วนะคะ เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็หลับค่ะนี่คือนิสัยของเขา บางทีก็ยืนหลับค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานนะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากแม่ๆทุกๆท่านนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องน้ำมนต์กับแม่ด้วยนะคะขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่กดติดตามกด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับครอบครัวของน้องน้ำมนต์นะคะขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะที่มีให้กับเราเสมอมานะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เมตตาเด็กอ้วนของเราเอ็นดูเด็กอ้วนของเราเสมอมานะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ